สวัสดีค่ะตอนนี้เจ้าคุณย่าพาเพื่อนๆมาชม
อืม คุณผู้ชมครับ พา
มอสคอ
วันนี้พา creator สองช่องมาเที่ยวสวนมอสคอสในข้างหลัง นี่นี่นี่สวนมอสคอสในข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับมาเจอ
ช่องเจ้าคุณย่านะคะ
มาเจอมาเจอภาพบรรยากาศการปลูกมอสคอสไว้ที่วัด
สวยค่ะ
วัดทักษิณวารีสิริสุขนะครับ อ่าพูดให้ถูกนะ วัดทักษิณวารีสิริสุข เจอต้นมอสคอสเจอต้นดาวเรืองเจอจุดแลนด์มาร์คเป็นยังไงบ้างในเผยความรู้สึกหน่อยสิคุณแม่ตะวัน
ก็ ดอกไม้สวยค่ะ
ดอกไม้สวย
ดอกไม้สวยงามนะคะ
อืม
และก็มีสัญลักษณ์หลายอย่างในหลักของเราชาวศาสนาพุทธนะ
อืม อืม
ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นอนุสรณ์กงธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะคะ
<coughs>
หลักล้อแห่งธรรมนะคะ
อืม อืม
อ่าในการของชาวศาสนาพุทธเรานะคะ ก็มาดูนะคะทำใหญ่เลยนะคะ ก็จะมีตั้งอยู่ในคอนประดูนะคะ
อืม
คุณหนุ่มมาใกล้ๆก็ได้นะ
อืม
ให้เขาได้ดูนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมอยู่ด้านหลังนะ เออนะครับในด้านหลังก็จะเห็น
ด้านหลังนะคะ
คือบริเวณนี้ก็จะเป็นต้นมอสกอตแล้วก็เป็น
ก็เป็นลานธรรม ร้อนแล้วก็ลานธรรมนะคะเหมือนลานธรรมนะคะ
ลานธรรม ก็คือคุณผู้ชมครับ ถ้าเข้ามาบริเวณวัดจะอยู่ทางติดกับสระน้ำอย่างเงี้ยนะฮะ
มันเป็นด้าน
เออด้านสระ
ด้านด้านข้างๆวัด
ครับ
แล้วก็
แล้วแล้วแล้วเผยความในใจนะเป็นไงบ้าง มาเจอมาเจอวัน
วันนี้เหรอคะวันนี้
วันนี้วันนี้
วันนี้ก็ต้องอันดับแรกขอบคุณนะคะเนาะหนุ่มเมืองสุรินทร์นะคะพาเจ้าคุณย่ามาชมความสวยงามของดอกมอสคอสแล้วก็ดอกดาวเรืองแล้วก็ได้เดินชมบรรยากาศในวัดนะคะได้เห็นเจดีย์เก่าได้เห็นต้นไม้ร่มรื่นมากค่ะที่นี่วัด
อืม มอสคอต อืม อืม
มีเกวียนโบราณด้วยนะ
ทักษิณค่ะ
อืม
มีมีอ่าเราเรารู้สึกว่าเราสะดุดตาเจดีย์น่าจะเป็นเจดีย์ที่เก่ามากอยู่ด้านด้านนู้นค่ะเจ้าคุณย่าไปทำคลิปมาแล้วเมื่อกี้นี้มีหลายๆ
อืม
ฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
ที่ข้างในข้างในยังไม่ได้เข้าไปนะคะข้างในก็จะเป็นจะมองเห็นเด่นเลยก็คือพระอุโบสถแล้วก็ศาลา
อืม อืม
ศาลาที่ใหญ่สวยงามมากค่ะที่นี่ก็เป็นจุดศูนย์วัดที่อ่าทุกคนก็จะมาจะมาที่นี่อำเภอลำดวนค่ะ
เจ้าคุณย่าไปดูแล้วนะเจดีย์แต่ว่าไอ้ตะวันยังไม่ไปเลยไอ้ตะวัน
อืม
ทางนู้นเลยค่ะแม่ทางนู้นเลย
เดินไปเลยค่ะ เดินค่ะ
ที่ขายธรรมจักร
อ๋อ ครับ
โอเคค่ะ
ครับนี่ฮะ
โอเคค่ะนะคะทุกคนก็มาเที่ยวชมได้นะคะก็จะได้เห็นกงล้อแห่งธรรมนะคะก็เหมือนชีวิตของคนเรานี่แหละ
นั่นคือ ก็คือ จุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ
แล้วแล้วแล้วจะบอกว่าที่นี่อะไรอีกอย่างหนึ่ง ต้นลำดวนค่ะเพื่อนๆต้นลำดวนเยอะมากที่นี่ถ้าเป็นช่วงที่ดอกลำดวนออกนี่ก็คือจะหอมหอมมากและลูกลำดวนก็คือเจ้าคุณย่าชอบทานค่ะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆที่นี่เลยค่ะวัดทักษิณนะคะอำเภอลำดวนค่ะ
อืม อ๋อ ก็ ฝากด้วยนะครับ จุด จุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ กิโลเมตรที่ ห้าสิบแปด ครับ วัดทักษิณวารีสิริสุข ตำบลลำดวน อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวมีคลิปให้ดูกันอีกเยอะเลยคุณผู้ชมภาพสวยๆทั้งนั้นครับ ติดตามชมให้ช่องน้องหนุ่มเมืองสุรินทร์นำเสนอท่าน จะไปเที่ยวที่ไหนเจอเรื่องราวดีๆที่ไหนของเมืองสุรินทร์นำเสนอท่านแน่นอนครับ กดติดตามกด subscribe ไว้ ไม่ผิดหวังครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ